กาแฟ ความจำ และความผิดพลาดที่ผู้สูงอายุทำโดยไม่รู้ตัว คุณรู้หรือไม่ว่า วิธีที่คุณดื่มกาแฟสามารถส่งผลกระทบโดยตรงต่อความจำ สมาธิ และแม้แต่การปกป้องสมองของคุณจากภาวะสมองเสื่อม ยิ่งไปกว่านั้น ทุกวันผู้คนหลายพันคนที่มีอายุมากกว่า หกสิบ ปีกำลังทำผิดพลาดอย่างเงียบๆในการดื่มเครื่องดื่มยอดนิยมที่สุดในโลกนี้ คุณอาจเป็นหนึ่งในนั้น ก่อนที่เราจะไปต่อเนี่ย ลองหยุดสักครู่และตอบคำถามกับตัวเอง คุณรู้สึกว่าคุณขี้ลืมมากขึ้นหรือไม่ สมาธิของคุณยังดีเหมือนเมื่อ สองถึงสาม ปีที่แล้วหรือไม่ คุณมีปัญหาในการจำชื่อ การนัดหมาย หรือแม้แต่คำศัพท์ง่ายๆ หรือไม่ ถ้าคำตอบคือใช่สำหรับคำถามเหล่านี้อย่างน้อยหนึ่งข้อ วิดีโอนี้เหมาะสำหรับคุณ ฉันชื่อดรอปัญญา ผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพสมองและการสูงวัยอย่างมีคุณภาพ ฉันทุ่มเทเวลามากกว่า ยี่สิบ ปี เพื่อช่วยให้ผู้ชายและผู้หญิงที่มีอายุมากกว่า หกสิบ ปี รักษาจิตใจให้แจ่มใส ความจำที่เฉียบคม และจิตวิญญาณที่สมดุล วันนี้ฉันจะเปิดเผยว่ากาแฟหนึ่งถ้วยธรรมดานา หากดื่มอย่างถูกต้องสามารถกลายเป็นโล่ป้องกันที่แท้จริง ต่อภาวะความรู้ความเข้าใจที่ลดลงได้อย่างไร แต่ขอเตือนไว้ก่อน มันไม่ได้เป็นเพียงแค่การดื่มกาแฟเท่านั้น คุณต้องรู้ว่าควรดื่มเท่าไหร่ เมื่อไหร่ และดื่มคู่กับอะไร เพราะกาแฟสามารถเป็นได้ทั้งมิตรและศัตรูที่เงียบๆต่อสุขภาพจิตของคุณ ตอนนี้คุณอาศัยอยู่ที่ไหนในประเทศไทย บางคนอาศัยอยู่กับลูกหลาน บางคนก็อยู่ด้วยกันเพียงแค่สองสามีภรรยาในแต่ละวัน ฉันอยากรู้ว่าโดยปกติแล้วคุณดูแลสุขภาพสมองและจิตใจของคุณอย่างไรในแต่ละวัน โปรดอยู่กับฉันจนจบวิดีโอนี้ เพราะในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้า ฉันจะแบ่งปัน สิบ ความลับที่ผู้สูงอายุทุกคนควรรู้เกี่ยวกับกาแฟและสมอง ฉันจะแบ่งปันเรื่องราวชีวิตจริงของคนอย่างคาร์เมนและลุยส์ที่เปลี่ยนวิธีการดื่มกาแฟและสังเกตเห็นการพัฒนาที่ชัดเจนในความจำและสมาธิในชีวิตประจำวันของพวกเขา ก่อนที่เราจะดำเนินการต่อบอกฉันในส่วนความคิดเห็น คุณกำลังดูวิดีโอนี้จากเมืองหรือประเทศใด ฉันอยากรู้ว่าความรู้นี้แพร่กระจายไปไกลแค่ไหน เรามาเริ่มกันเลย ผลกระทบในการป้องกันสมองของกาแฟ มีคนไม่มากที่รู้ว่ากาแฟหากบริโภคอย่างถูกต้อง สามารถทำหน้าที่เป็นสารป้องกันสมองตามธรรมชาติได้อย่างแท้จริง โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่มีอายุมากกว่า หกสิบ ปี หลายคนมองว่ากาแฟเป็นเพียงแค่สารกระตุ้นที่ช่วยให้ตื่นตัว แต่นั่นเป็นเพียงส่วนหนึ่งของเรื่องราวเท่านั้น สิ่งที่แทบไม่มีใครพูดถึงก็คือ ภายในกาแฟแต่ละถ้วย มีกลุ่มสารประกอบที่มีฤทธิ์ในการปกป้องเซลล์ประสาทอย่างลึกซึ้ง ในบรรดาสารเหล่านั้น คาเฟอีน โพลีฟีนอล และกรดคลอโรจีนิก โดดเด่นที่สุด ซึ่งทั้งหมดนี้มีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระ และต้านการอักเสบที่แข็งแกร่ง เพื่อให้เห็นภาพง่ายๆ ลองจินตนาการถึงสมองของคุณเหมือนวงออเคสตรา เมื่อเวลาและอายุมากขึ้น นักดนตรีบางคนก็เริ่มเล่นผิดจังหวะ นี่คือช่วงเวลาที่ความจำเสื่อม สมาธิยาก และความเหนื่อยล้าทางจิตใจ กาแฟหากใช้ถูกวิธีจะช่วยจัดระเบียบวงออเคสตรานี้ใหม่ ปรับปรุงการทำงานพร้อมกันระหว่างบริเวณสมองที่รับผิดชอบต่อความจำ สมาธิ และความชัดเจนทางจิตใจ ผลกระทบนี้มีความสำคัญอย่างยิ่งในช่วงชีวิตที่ความเสี่ยงในการเกิดโรคต่างๆ เช่นอัลไซเมอร์ เพิ่มขึ้นอย่างมาก การศึกษาในระดับนานาชาติชี้ให้เห็นว่าการบริโภคกาแฟในปริมาณที่เหมาะสม และอย่างชาญฉลาดสัมพันธ์กับการลดความเสี่ยงภาวะสมองเสื่อมลงถึง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในผู้สูงอายุ แต่โปรดระวังประโยชน์นี้ไม่ได้อยู่ที่ตัวเครื่องดื่มเพียงอย่างเดียว แต่อยู่ที่วิธีการบริโภคด้วย และนี่คือสิ่งที่ผู้ที่มีอายุมากกว่า หกสิบ ปีจำนวนมาก ทำผิดพลาด โดยที่ไม่รู้ตัวว่าพวกเขากำลังบ่อนทำลายสุขภาพสมองของตนเองตั้งแต่เช้าตรู่ คำถามที่คุณต้องถามตัวเองคือ ฉันกำลังดื่มกาแฟเพื่อปกป้องสมอง หรือทำให้มันอ่อนล้าลง ศัตรูที่เงียบ ภาวะสมองเสื่อม ในส่วนถัดไปเราจะเจาะลึกถึงศัตรูที่แท้จริง คือภาวะสมองเสื่อม และเหตุใดจึงคุกคามผู้คนหลายล้านคนอย่างเงียบๆในแต่ละปี รวมถึงผู้ที่ดูเหมือนมีสุขภาพดีด้วย ภาวะสมองเสื่อมเป็นหนึ่งในความท้าทายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของคนรุ่นเรา องค์การอนามัยโลกระบุว่ามีผู้คนมากกว่า ห้าสิบห้า ล้านคนทั่วโลกที่ใช้ชีวิตอยู่กับภาวะสมองเสื่อม และตัวเลขนี้อาจเกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านคนภายในปี สองพันห้าสิบ ล้าน สิ่งที่น่าตกใจที่สุดคือ กรณีส่วนใหญ่พัฒนาไปอย่างช้าๆ ทีละน้อย และเงียบๆ มันไม่ได้เกิดขึ้นในชั่วข้ามคืน เริ่มแรกคือการหลงลืมเล็กน้อย ตามด้วยความยากลำบากในการทำงานง่ายๆ ความสับสนทางจิตใจ และการเปลี่ยนแปลงทางอารมณ์ ในหลายกรณี อาการเริ่มแรกจะถูกเข้าใจผิดว่าเป็นกระบวนการสูงวัยตามปกติ ทำให้การวินิจฉัยและการดูแลล่าช้าออกไป แต่ความจริงที่เจ็บปวดคือการแก่ชราไม่ได้หมายถึงการสูญเสียความจำ ภาวะสมองเสื่อมไม่ใช่ผลที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ของอายุ และมีหลายสิ่งที่เราสามารถทำได้เพื่อปกป้องสมอง กุญแจสำคัญคือการทำความเข้าใจปัจจัยที่กระตุ้นให้ความรู้ ความเข้าใจลดลง เช่น การอักเสบเรื้อรัง ความเครียดจากปฏิกิริยาออกซิเดชัน และการเปลี่ยนแปลงในการไหลเวียนของเลือดในสมอง และนั่นคือจุดที่กาแฟจะกลายเป็นพันธมิตร อย่างไรก็ตามสิ่งสำคัญคือต้องชี้แจงกาแฟไม่ใช่วิธีรักษาและไม่ใช่ยาวิเศษ มันเป็นเครื่องมือที่มีประสิทธิภาพที่สามารถช่วยปกป้องสมองเมื่อใช้ควบคู่ไปกับวิถีชีวิตที่ส่งเสริมสุขภาพจิต รวมถึงการนอนหลับที่มีคุณภาพ โภชนาการที่ดี และการออกกำลังกายเบาๆ ผู้สูงอายุหลายคนยังไม่ทราบเรื่องนี้ อาหารและนิสัยในชีวิตประจำวันบางอย่างมีส่วนทำให้สมองอ่อนล้า การลืมซ้ำๆ ความยากลำบากในการหาคำศัพท์ ความเหนื่อยล้าทางจิตใจ ทั้งหมดนี้อาจเป็นสัญญาณว่าสมองของคุณกำลังร้องขอความช่วยเหลือ นั่นคือเหตุผลที่คุณอยู่ที่นี่ เพราะการเปลี่ยนแปลงง่ายๆ เช่น การปรับนิสัยการดื่มกาแฟ อาจเป็นก้าวแรกในการฟื้นฟูสมาธิ ปรับปรุงความจำ และรักษาความเป็นอิสระของคุณไปอีกหลายปี กลไกการเพิ่มความจำและสมาธิ คุณเคยสงสัยหรือไม่ว่ากาแฟสามารถปรับปรุงสมาธิ การจดจ่อ และแม้แต่ความจำได้อย่างไร ความลับอยู่ที่วิธีการทำงานร่วมกับสาระสำคัญในสมอง โดยเฉพาะอะดีโนซีน อะดีโนซีนเปรียบเสมือนเบรกธรรมชาติของสมอง มันสะสมอยู่ตลอดทั้งวัน ทำให้เรารู้สึกเฉื่อยชา ง่วงนอน และขาดพลังงานทางจิตใจ คาเฟอีนซึ่งเป็นส่วนประกอบสำคัญในกาแฟ ทำหน้าที่เป็นสารยับยั้งอะดีโนซีน ลองจินตนาการว่าอะดีโนซีนเป็นไฟแดงในสมองของคุณ ในทางกลับกัน คาเฟอีนทำหน้าที่เหมือนตำรวจจราจร ที่เปลี่ยนสัญญาณเป็นไฟเขียว ทำให้ความคิดของคุณไหลเวียนเร็วขึ้น ปรับปรุงสมาธิ และทำให้คุณรู้สึกตื่นตัวมากขึ้น แต่นั่นเป็นเพียงจุดเริ่มต้น การศึกษาชี้ให้เห็นว่าคาเฟอีนยังช่วยกระตุ้นการปล่อยโดพามีน ซึ่งเป็นสารสื่อประสาทที่จำเป็นสำหรับการสร้างแรงจูงใจ การเรียนรู้ และความรู้สึกมีความสุข นั่นคือเหตุผลที่หลายคนรายงานว่าเมื่อดื่มกาแฟ พวกเขาจะรู้สึกถึงความชัดเจนที่สงบ ซึ่งเป็นสภาวะทางจิตใจที่จิตใจตื่นตัวแต่ไม่กระสับกระส่าย นอกจากนี้สารต้านอนุมูลอิสระในกาแฟยังช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระที่ทำลายเซลล์ประสาทและเร่งกระบวนการสูงวัยของสมอง สารประกอบเหล่านี้ทำหน้าที่เป็นนกลไกการทำความสะอาดเซลล์ปกป้องการเชื่อมต่อของเซลล์ประสาท ซึ่งมีความเสี่ยงที่จะเสียหายได้ง่ายขึ้นตามอายุ แต่โปรดระวังสมองของผู้ที่มีอายุมากกว่า หกสิบ ปี ไม่ตอบสนองเหมือนกับคนหนุ่มสาว เมื่อเราอายุมากขึ้น ความไวต่อคาเฟอีนจะเพิ่มขึ้น และผลข้างเคียง เช่น อาการนอนไม่หลับ ความกระสับกระส่าย หรือใจสั่น ก็สามารถเกิดขึ้นได้ง่ายกว่า ดังนั้นการรู้ปริมาณและเวลาที่เหมาะสมจึงเป็นสิ่งสำคัญเพื่อเก็บเกี่ยวผลประโยชน์โดยไม่ทำให้ระบบประสาทไม่สมดุล สิ่งนี้นำเราไปสู่ประเด็นต่อไป ปริมาณกาแฟในอุดมคติสำหรับผู้ที่ต้องการปกป้องจิตใจ โดยไม่ทำให้ร่างกายทำงานหนักเกินไปคือเท่าไหร่ ปริมาณในอุดมคติดื่มมากแค่ไหนถึงจะพอ เมื่อพูดถึงกาแฟในฐานะพันธมิตรด้านสุขภาพสมอง คำถามที่พบบ่อยที่สุดที่ฉันได้รับในคลินิกคือ คุณหมอคะ ฉันควรดื่มกี่แก้วต่อวัน คำตอบที่ถูกต้องขึ้นอยู่กับปัจจัยต่างๆ เช่น ความไวส่วนบุคคล ประวัติสุขภาพ และนิสัยการนอนหลับ อย่างไรก็ตามตามหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ล่าสุดปริมาณที่ถือว่าปลอดภัยและมีประโยชน์สำหรับผู้ใหญ่ส่วนใหญ่ที่มีอายุมากกว่า หกสิบ ปี คือตั้งแต่ หนึ่งถึงสาม แก้วต่อวัน โดยให้ความพอประมาณและใส่ใจต่อสัญญาณของร่างกาย และโปรดสังเกตรายละเอียดสำคัญ เมื่อเราพูดถึงแก้ว เราหมายถึงปริมาณประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ไม่ใช่แก้วใหญ่ที่ได้รับความนิยมในร้านกาแฟ การศึกษาที่ตีพิมพ์ในวารสารทางการแพทย์ เช่นวารสารโรคอัลไซเมอร์ แสดงให้เห็นว่ากาแฟ สอง แก้วต่อวัน อาจเกี่ยวข้องกับการเกิดภาวะความรู้ความเข้าใจที่บกพร่องเล็กน้อยในอัตราที่ต่ำกว่า แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าการดื่มกาแฟมากขึ้นจะให้ประโยชน์มากขึ้น การบริโภคมากเกินไปอาจทำให้เกิดผลตรงกันข้าม ความวิตกกังวล อาการสั่น ความดันโลหิตสูง และความผิดปกติของการนอนหลับ เมื่อเวลาผ่านไปปัจจัยเหล่านี้จะทำลายสุขภาพจิตและร่างกาย ดังนั้นสิ่งสำคัญคือต้องฟังร่างกาย หากหลังจากดื่มกาแฟแล้ว คุณสังเกตเห็นว่าหัวใจเต้นเร็ว จิตใจกระสับกระส่าย หรือนอนไม่หลับในเวลากลางคืน อาจถึงเวลาลดปริมาณหรือปรับเวลา อีกประเด็นที่สำคัญ หลีกเลี่ยงการเติมน้ำตาลบริสุทธิ์ หรือครีมเทียมในปริมาณมากในกาแฟของคุณ ส่วนผสมเหล่านี้ทำให้เกิดการอักเสบในร่างกาย และลดทอนผลกระทบเชิงบวกบางอย่างของเครื่องดื่ม ดังนั้นโปรดจำไว้ว่า กาแฟควรเป็นพิธีกรรมของการดูแลและความสมดุลไม่ใช่เครื่องมือต่อต้านความเหนื่อยล้า หนึ่งหรือสองแก้วที่ดื่มอย่างตั้งใจ สามารถทำสิ่งต่างๆให้กับจิตใจของคุณได้มากกว่าห้าแก้วที่ดื่มอย่างไม่รู้ตัว เวลาในการดื่มเป็นสิ่งสำคัญควรดื่มกาแฟเมื่อไหร่ การรู้ว่าควรดื่มเท่าไหร่เป็นสิ่งสำคัญ แต่การรู้ว่าเมื่อไหร่ควรดื่มกาแฟอาจมีความสำคัญยิ่งกว่าสำหรับผู้ที่มีอายุมากกว่า หกสิบ ปี ร่างกายมนุษย์ทำงานตามจังหวะตามธรรมชาติที่เรียกว่านาฬิกาชีวภาพ ซึ่งควบคุมวงจรการนอนหลับตื่นของเรา การรบกวนนาฬิกาชีวภาพนี้ด้วยคาเฟอีนในเวลาที่ไม่เหมาะสม สามารถขัดขวางการนอนหลับในเวลากลางคืนโดยสิ้นเชิง ซึ่งส่งผลกระทบโดยตรงต่อความจำ อารมณ์ และแม้แต่ระบบภูมิคุ้มกัน ผู้สูงอายุหลายคนทำผิดพลาดในการดื่มกาแฟในช่วงบ่ายแก่ๆ หรือแม้แต่หลังอาหารเย็น ซึ่งนำไปสู่การนอนไม่หลับในเวลากลางคืน แม้ว่าพวกเขาจะไม่รู้ตัวก็ตาม การนอนหลับอย่างที่คุณทราบเป็นหนึ่งในเสาหลักที่สำคัญที่สุดสำหรับสุขภาพสมอง ในระหว่างการนอนหลับลึก สมองจะทำความสะอาดตัวเองอย่างแท้จริง กำจัดสารพิษที่สะสม และเสริมสร้างการเชื่อมต่อของเซลล์ประสาท หากขาดกระบวนการนี้เนี่ยจิตใจของเราจะเฉื่อยชาลง สับสนมากขึ้น และอ่อนล้าได้ง่ายขึ้น ดังนั้นคำแนะนำทั่วไปสำหรับผู้ที่มีอายุมากกว่า หกสิบ ปี คือหลีกเลี่ยงการดื่มกาแฟหลัง สิบสี่ น เวลาที่ดีที่สุดในการเพลิดเพลินกับผลกระทบเชิงบวกของคาเฟอีน คือตั้งแต่ เก้า น ถึง สิบเอ็ด น หลังจากที่ระดับคอร์ติซอลตามธรรมชาติสูงสุด ซึ่งเป็นฮอร์โมนที่ทำให้ตื่นตัว นี่คือเวลาที่ร่างกายตื่นตัวที่สุด และสามารถใช้พลังงานจากกาแฟได้ดีที่สุด ช่วงเวลานี้ช่วยเพิ่มสมาธิ ปรับปรุงความชัดเจนทางจิตใจ และรักษาสมาธิตลอดทั้งวัน โดยไม่กระทบต่อการนอนหลับในเวลากลางคืนของคุณ และถ้าคุณต้องการดื่มแก้วที่สอง ให้เลือกดื่มไม่เกิน สิบสาม น การดื่มที่ช้ากว่านั้นอาจมีความเสี่ยง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง หากคุณไวต่อคาเฟอีน หรือมีประวัตินอนไม่หลับ โปรดจำไว้ว่าประเด็นไม่ได้อยู่ที่การดื่มกาแฟมากขึ้น แต่อยู่ที่การดื่มในเวลาที่เหมาะสม การเปลี่ยนแปลงตารางเวลาที่เรียบง่ายนี้ สามารถปรับปรุงพลังงานจิตใจของคุณในระหว่างวัน และคุณภาพการนอนหลับในเวลากลางคืน ห้า ความผิดพลาดที่พบบ่อยที่สุดของผู้สูงอายุในการดื่มกาแฟ การดื่มกาแฟสามารถเป็นนิสัยที่น่ารื่นรม และแม้แต่เป็นการบำบัดแต่ถ้าทำผิดวิธีก็สามารถทำลายสุขภาพได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากอายุ หกสิบ ปี เมื่อร่างกายไวต่อสารกระตุ้นอย่างคาเฟอีนมากขึ้น ตอนนี้ลองมาดูความผิดพลาดที่พบบ่อยที่สุดที่ฉันเห็นทุกวันในคลินิก และคุณอาจกำลังทำอยู่เช่นกัน ดื่มกาแฟขณะท้องว่าง นี่เป็นหนึ่งในข้อผิดพลาดที่พบบ่อยที่สุด เมื่อคุณตื่นนอน ท้องว่างและระดับกรดในกระเพาะอาหารสูง คาเฟอีนจะกระตุ้นกรดมากขึ้น ซึ่งสามารถทำให้เกิดอาการแสบร้อนกลางอก กรดไหลย้อน และความรู้สึกไม่สบายในทางเดินอาหาร นอกจากนี้ ในขณะอดอาหาร กาแฟสามารถกระตุ้นให้เกิดอาการวิตกกังวล และอาการสั่นในบางคน ที่เหมาะสมที่สุดคือการดื่มกาแฟหลังอาหารว่าง แม้ว่าจะเป็นเพียงขนมปังโฮลวีตหนึ่งแผ่น หรือถั่วเล็กน้อยก็ตาม ดื่มกาแฟในตอนเย็น เราได้พูดถึงเรื่องนี้ในส่วนก่อนหน้า แต่ก็ควรเน้นย้ำอีกครั้ง การดื่มกาแฟหลัง สิบสี่ น.สามารถรบกวนการนอนหลับของคุณได้โดยตรง แม้ว่าคุณจะคิดว่าคุณนอนหลับได้ดี การนอนหลับอาจจะเบาลงและฟื้นฟูได้น้อยลง ซึ่งขัดขวางกระบวนการทำความสะอาดสมอง และเพิ่มความเสี่ยงของภาวะความรู้ความเข้าใจที่ลดลง เติมความหวานให้กาแฟด้วยน้ำตาลบริสุทธิ์ นี่เป็นนิสัยที่ฝังรากลึก แต่เป็นอันตรายอย่างยิ่ง น้ำตาล โดยเฉพาะน้ำตาลทรายขาว เพิ่มความเสี่ยงของการอักเสบ โรคเบาหวาน และการสูงวัยของสมองก่อนวัยอันควร หากคุณรู้สึกว่าจำเป็นต้องเติมความหวานให้ลองค่อยๆลดลง หรือใช้อบเชย ซึ่งนอกจากการเพิ่มรสชาติแล้ว ยังช่วยรักษาเสถียรภาพของระดับน้ำตาลในเลือดด้วย ดื่มกาแฟแทนอาหาร หลายคนใช้กาแฟเพื่อหลอกความหิว แต่กาแฟไม่ได้ให้คุณค่าทางโภชนาการ และนิสัยนี้สามารถนำไปสู่การสูญเสียพลังงาน ความหงุดหงิดง่าย และการสูญเสียมวลกล้ามเนื้อเมื่อเวลาผ่านไป กาแฟเป็นอาหารเสริมไม่ใช่สิ่งทดแทน ดื่มพร้อมกับอาหารว่างที่เบาและสมดุลเสมอ ไม่ใส่ใจต่อสัญญาณของร่างกาย หากกาแฟทำให้คุณกระสับกระส่าย หากคุณรู้สึกว่าหัวใจเต้นเร็ว หรือมีปัญหาในการผ่อนคลาย โปรดเคารพสัญญาณเหล่านี้ ร่างกายแต่ละส่วนมีปฏิกิริยาที่แตกต่างกัน และสิ่งที่ได้ผลดีสำหรับคนหนึ่งอาจเป็นอันตรายต่ออีกคนหนึ่ง เพียงแค่แก้ไขข้อผิดพลาดง่ายๆเหล่านี้ ก็สามารถเปลี่ยนกาแฟจากตัวร้ายที่มองไม่เห็นให้กลายเป็นพันธมิตรที่แท้จริงสำหรับความจำความตื่นตัวและสุขภาพประจำวันของคุณ จับคู่กาแฟกับอาหารที่ช่วยบำรุงสมอง คุณรู้หรือไม่ว่ากาแฟสามารถมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น เมื่อจับคู่กับอาหารที่เหมาะสม สิ่งที่คุณเพิ่มหรือไม่เพิ่มในถ้วยกาแฟของคุณเนี่ยสามารถขยายผลกระทบเชิงบวกต่อสมอง หรือในทางกลับกันทำให้มันเป็นกลางโดยสิ้นเชิง นี่เป็นเรื่องจริง โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากอายุ หกสิบ ปี เมื่อการเผาผลาญเปลี่ยนแปลง และสมองต้องการโภชนาการที่สูงขึ้น ตอนนี้มาสำรวจการผสมผสานที่ดีที่สุดเพื่อเปลี่ยนกาแฟของคุณให้เป็นพิธีกรรมการบำบัดที่แท้จริง กาแฟกับน้ำมันมะพร้าว หรือน้ำมันมะกอกบริสุทธิ์ ไขมันดีเหล่านี้ช่วยในการดูดซึมสารประกอบต้านอนุมูลอิสระของกาแฟและส่งเสริมความรู้สึกอิ่ม ยิ่งไปกว่านั้นกรดไขมันสายกลางในน้ำมันมะพร้าวสามารถให้พลังงานโดยตรงแก่สมอง สนับสนุนความชัดเจนทางจิตใจและสมาธิ กาแฟกับอบเชย อบเชยมีคุณสมบัติต้านการอักเสบ ต้านอนุมูลอิสระ และช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด ด้วยการเติมอบเชยเล็กน้อยลงในกาแฟของคุณ คุณจะปรับสมดุลรสชาติ และปรับปรุงการตอบสนองของการเผาผลาญ ซึ่งเป็นประโยชน์อย่างยิ่งสำหรับผู้ที่มีภาวะก่อนเป็นเบาหวาน หรือเบาหวานชนิดที่ สอง ซึ่งพบบ่อยหลังจากอายุ หกสิบ ปี กาแฟหลังอาหารเช้าที่อุดมด้วยโปรตีนและใยอาหาร การดื่มกาแฟหลังมื้ออาหารที่มีไข่ข้าวโอ๊ตหรือถั่ว เช่นเมล็ดเจียหรือเมล็ดแฟกซ์ จะควบคุมการดูดซึมคาเฟอีน และป้องกันไม่ให้เกิดพลังงานพุ่งสูงขึ้น และตามด้วยการลดลงอย่างกระทันหัน สิ่งนี้ช่วยให้จิตใจทำงานได้นานขึ้น โดยไม่มีความรู้สึกเหนื่อยล้าอย่างกระทันหันนั้น หลีกเลี่ยงการจับคู่กาแฟกับขนมปังขาว ขนมหวาน และน้ำตาลบริสุทธิ์ อาหารเหล่านี้จะเพิ่มกลูโคสในเลือดอย่างรวดเร็ว ซึ่งในระยะยาวอาจทำให้เกิดการอักเสบอย่างเงียบๆในสมอง การผสมผสานระหว่างกาแฟกับน้ำตาลและแป้งบริสุทธิ์ เป็นหนึ่งในนิสัยการกินที่แย่ที่สุดสำหรับผู้ที่ต้องการปกป้องความจำ โปรดจำไว้ว่ากาแฟเป็นเหมือนวัทยากร แต่ทั้งวงออเคสตราขึ้นอยู่กับปัจจัยอื่นๆในอาหารของคุณ ด้วยการผสมผสานที่เรียบง่ายเหล่านี้ คุณสามารถเปลี่ยนกาแฟของคุณให้เป็นสิ่งที่ดียิ่งขึ้นไปอีก คือตัวกระตุ้นในชีวิตประจำวัน สำหรับความชัดเจนทางจิตใจ สมาธิ และสุขภาพของเซลล์ประสาทของคุณ สัญญาณเตือน เมื่อไหร่ที่คุณดื่มมากเกินไป แม้จะมีประโยชน์ กาแฟก็ไม่ได้ไร้โทษอย่างสิ้นเชิงสำหรับทุกคน โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากอายุ หกสิบ ปี มีสัญญาณบางอย่างจากร่างกาย ที่บ่งบอกว่าคุณอาจกำลังเกินขีดจำกัดที่เป็นประโยชน์และเริ่มทำให้เกิดความไม่สมดุล มาดูสัญญาณเตือนหลักกัน นอนไม่หลับ หรือมีปัญหาในการผ่อนคลายในเวลากลางคืน หากคุณมีปัญหาในการเริ่มนอนหลับ หรือตื่นขึ้นมาหลายครั้งในเวลากลางคืน แม้จะดื่มกาแฟตั้งแต่เช้า ร่างกายของคุณอาจไวต่อกาเฟอีนมากกว่าที่คุณคิด หัวใจเต้นเร็ว หรือรู้สึกกระสับกระส่าย อาการใจสั่น มือสั่น หรือความตึงเครียดของเส้นประสาทหลังดื่มกาแฟ แสดงว่าจำเป็นต้องปรับปริมาณหรือเวลา หงุดหงิดง่าย หรือพลังงานลดลงอย่างกระทัน หันหลังจากผ่านไป สองถึงสาม ชั่วโมง ความผันผวนเหล่านี้อาจเป็นสัญญาณว่ากาแฟกำลังส่งผลกระทบต่อระดับน้ำตาลในเลือดของคุณ หรือทำให้เกิดการกระตุ้นอะดรีนาลีนเพิ่มขึ้น ปัญหาทางเดินอาหารเช่นอาการเสียดท้องหรือท้องไม่สบาย สิ่งนี้มักเกิดขึ้นกับผู้ที่ดื่มกาแฟขณะท้องว่างหรือในปริมาณมาก หากคุณระบุอาการเหล่านี้ได้ คุณไม่จำเป็นต้องเลิกดื่มกาแฟ เพียงแค่ปรับปริมาณ เวลา หรือวิธีการชงอ และโปรดจำไว้ว่ากุญแจสำคัญคือความสมดุล กาแฟควรทำให้คุณรู้สึกชัดเจนและมีสมาธิมากขึ้น ไม่ใช่กระสับกระส่ายหรือเหนื่อยล้า เรื่องราวชีวิตจริงของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ไม่มีอะไรจะดีไปกว่าชีวิตจริง เพื่อแสดงให้เห็นว่าการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อย สามารถสร้างความแตกต่างได้มากเพียงใด ต่อไป ฉันจะแบ่งปันกรณีทางคลินิกสั้นๆ แต่มีความหมายสองกรณีของผู้ป่วยที่ฉันติดตามในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา คาเมนอายุ หกสิบเจ็ด ปีจากบาเลนเซีย คาเมนเคยดื่มกาแฟสี่แก้วต่อวันเสมอ แก้วสุดท้ายประมาณ สิบเก้า น เธอรู้สึกเหนื่อยล้าทางจิตใจ ขี้ลืมบ่อย และนอนไม่สนิท เธอคิดว่าเธอกำลังแก่ลงเท่านั้น เราจัดตารางเวลาของเธอใหม่ จำกัดกาแฟเหลือเพียงสองแก้วในตอนเช้า และเริ่มดื่มพร้อมกับถั่วเล็กน้อยและไข่ต้มในมื้อเช้า ภายใน สิบห้า วัน เธอสังเกตเห็นว่าการนอนหลับของเธอดีขึ้น ภายใน สามสิบ วัน เธอรู้สึกมีพลังงานมากขึ้น และความจำระยะสั้นของเธอ เช่น การจำชื่อและภารกิจดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด คาเมนไม่ได้เปลี่ยนแปลงโลกทั้งใบ เธอแค่เปลี่ยนเวลาและบริบทของกาแฟเท่านั้น ลุยส์ อายุ เจ็ดสิบสอง ปี จากเซบียา ลุยส์ใช้กาแฟเป็นเชื้อเพลิง ห้า แก้วต่อวัน โดยเติมน้ำตาล สอง ช้อน เขารายงานว่ามีอาการสั่นเล็กน้อย ความวิตกกังวล และการหลงลืมซ้ำๆ เราเริ่มต้นด้วยการลดปริมาณลงเหลือ สาม แก้ว แล้วเหลือ สอง แก้ว เขาเริ่มเติมอบเชยแทนน้ำตาล และชอบกาแฟที่กรองแล้ว ภายในเวลาไม่ถึงหนึ่งเดือน อาการสั่นก็หายไป และเขารู้สึกว่าจิตใจของเขาชัดเจนขึ้นตามที่เขาอธิบาย ตัวอย่าง ทั้งสองนี้แสดงให้เห็นสิ่งหนึ่งที่ชัดเจนมาก คุณไม่จำเป็นต้องกำจัดกาแฟ เพียงแค่เปลี่ยนให้มันกลายเป็นพันธมิตรที่มีสติเพื่อสุขภาพของคุณ เปลี่ยนกาแฟให้เป็นพิธีกรรมการบำบัดสำหรับหลายคนกาแฟเป็นเพียงนิสัยอัตโนมัติ พวกเขาตื่นขึ้นมาเปิดเครื่องชงกาแฟและดื่มอย่างเร่งรีบ ยืนอยู่ตรงนั้นคิดถึงงานในวันนั้น แต่จะเกิดอะไรขึ้นถ้าฉันบอกคุณว่ากาแฟสามารถเป็นได้มากกว่านั้น กาแฟสามารถกลายเป็นพิธีกรรมการบำบัด ช่วงเวลาแห่งการหยุดพัก การมีสติ และการดูแลสมองในชีวิตประจำวัน ลองจินตนาการถึงการเริ่มต้นวันใหม่อย่างสงบ เตรียมกาแฟของคุณด้วยความตั้งใจ นั่งลง สองถึงสาม นาทีในความเงียบ อาจจะภายใต้แสงแดดยามเช้า เพลิดเพลินกับกาแฟโดยไม่เร่งรีบ การกระทำที่เรียบง่ายนี้ไม่เพียงแต่กระตุ้นจิตใจของคุณเท่านั้น แต่ยังรวมถึงวงจรทางอารมณ์เชิงบวกของคุณด้วย การศึกษา ชี้ให้เห็นว่าการสร้างพิธีกรรมที่มีสติเช่น การชงกาแฟอย่างตั้งใจในสภาพแวดล้อมที่เงียบสงบ ช่วยลดความเครียด ปรับปรุงสมาธิและเสริมสร้างความจำทางอารมณ์ ซึ่งจำเป็นต่อการรักษาการเชื่อมต่อทางอารมณ์ และความรู้สึกเป็นตัวของตัวเองเมื่อเราแก่ตัวลง นอกจากนี้การเชื่อมโยงกาแฟกับช่วงเวลาเชิงบวก จะส่งข้อความที่ชัดเจนไปยังสมอง ถึงเวลาที่จะต้องมีสติแล้ว สิ่งนี้ช่วยทำลายวงจรความวิตกกังวลในตอนเช้า และสร้างพื้นที่สำหรับความสมดุลภายในในชีวิตประจำวัน คุณไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนทุกอย่างในกิจวัตรของคุณเพียงแค่กำหนดความหมายของกาแฟถ้วยนี้ใหม่ มันอาจเป็นเพียงคาเฟอีน หรืออาจเป็นช่วงเวลาแห่งความชัดเจน การเชื่อมต่อ และการดูแลสิ่งที่มีค่าที่สุดสำหรับคุณ นั่นคือจิตใจของคุณ สรุปและคำแนะนำของแพทย์ เราได้มาถึงตอนท้ายของวิดีโอนี้แล้ว และฉันหวังเป็นอย่างยิ่งว่า นับจากวันนี้เป็นต้นไป คุณจะมองกาแฟด้วยสายตาที่แตกต่างออกไป ยิ่งกว่าเครื่องดื่ม กาแฟสามารถเป็นเครื่องมือในการดูแลเป็นพันธมิตรที่เงียบๆ ที่หากใช้ด้วยความสมดุลจะช่วยรักษาความจำให้ทำงาน จิตใจให้มีสมาธิและสุขภาพสมองให้ได้รับการปกป้อง แม้หลังจากอายุ หกสิบ ปีแล้วก็ตามเนี่ย ฉันชื่อดอรอปัญญา แพทย์ที่มีประสบการณ์มากกว่า ยี่สิบ ปีด้านสุขภาพผู้สูงวัย ฉันต้องการเตือนคุณถึงสิ่งหนึ่ง คุณยังสามารถปรับปรุงวิธีการทำงานของจิตใจได้ การตัดสินใจเล็กๆน้อยๆ เช่น เวลาที่คุณดื่มกาแฟปริมาณที่เหมาะสม หรือคุณดื่มคู่กับอะไร สามารถสร้างความแตกต่างอย่างมาก หากคำแนะนำใดๆในวันนี้เป็นประโยชน์กับคุณ โปรดแจ้งให้ฉันทราบในส่วนความคิดเห็น คุณจะลองเปลี่ยนอะไรในกิจวัตรของคุณในวันพรุ่งนี้ และอย่าลืมเขียนบอกฉันว่า คุณกำลังดูวิดีโอนี้จากเมืองหรือประเทศใด ฉันอยากรู้ว่าเนื้อหานี้แพร่กระจายไปไกลแค่ไหน อ้อ และถ้าคุณรู้จักใครที่ต้องการข้อมูลนี้ โปรดแบ่งปันให้พวกเขา ผู้คนจำนวนมากต้องทนทุกข์ ทรมานกับการขี้ลืม การนอนไม่หลับ หรือความตึงเครียดของเส้นประสาท โดยที่ไม่รู้ว่าปัญหาอาจอยู่ในกาแฟถ้วยนั้น กดไลค์ แสดงความคิดเห็น และบันทึกวิดีโอนี้ไว้ดูภายหลัง เราจะพบกันเร็วๆนี้ พร้อมกับเนื้อหาที่ชัดเจน มีประโยชน์ และออกแบบมา โดยเฉพาะสำหรับคุณ ผู้ที่ต้องการสูงวัยอย่างมีสติ มีความเป็นอิสระ และมีความสุข แล้วพบกันใหม่เร็วๆนี้